เอาปาลูกบอลไปซ่อนตัวปินแล้ว ลูกบอลอยู่ไหน ลูกบอลอยู่ไหน ลูกบอลอยู่ไหน
<laughs>
ปาลูกบอลไปซ่อนตัวปิน
ลูกบอลอยู่ที่ไหนคะ
ใครหาลูกบอลเจอบ้าง หาลูกบอลซ่อนตัวปินก่อน เอ้
อุ้ย <laughs>
หาเจอหนึ่งอันแล้วสองอันแล้วเอาหาให้เจออีกสองอันอยู่ไหน
เออเจอไหมไหนหันหลังมาให้ดูหน่อย
เอาเจอสามอันแล้วอีกอันหนึงอยู่ไหน
เอ้า เอ้า
หาให้เจอหาให้เจอลูกบอลอยู่ไหน ทำได้ไหม
<laughs>
ลูกบอลอยู่ไหนหามาให้เจอ ทำได้ไหม
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ไหม รอบที่สองคุณแม่
โอเค
ตอนนี้เราจะรอบที่สอง เราจะเอาลูกบอลไปซ่อนในตัวปินนะให้ปินหาให้เจอนะ
อ่ะพี่หลับตาก่อนสิ
พี่หลับตาก่อนหลับตาก่อนหันหน้าไปหาแม่
หันหน้ามาทางแม่ค่ะ
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
หลับตาไว้นะ
ซ่อนนะอย่าให้หาเจอนะ
หลับตาไว้ต่อเนื่องสิ
หลับตาไว้หลับตาไว้ก่อน ห้ามลืมตาเราเห็นเราเห็นเราเห็น
<laughs> เดี๋ยวเห็นห้ามลืมตานะหลับตาไว้ก่อน
เราเห็น หลับตาไว้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับตาไว้ก่อนยังไม่เสร็จ
หลับตาไว้ก่อนยังไม่เสร็จ
พี่หาได้
ลูกบอลไปไหนนะ
ลูกบอลไปไหน
ลูกบอลไปไหนนะมีไหมคะ
อีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ครบยังครบยัง
ครบยังคะ
เย้
<laughs> เย้ทำสำเร็จค่ะ
ได้เลย